Dr.Nessy Clinic คลินิกความงามชื่อดังของจังหวัดขอนแก่น คว้ารางวัล Top Beauty Award 2022 ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของธุรกิจความงามชื่อดังแห่งจังหวัดขอนแก่นสำหรับ Dr.Nessy Clinic ของแพทย์หญิงเนสซี่เกิดศิลป์คลินิกความงาม ที่ขึ้นชื่อเป็นอย่างมากในเรื่องของการปรับรูปหน้า ด้วยการร้อยไหม ฟิลเลอร์ meso fat โบท็อกเลเซอร์ รวมทั้งดูแลผิวหน้าด้วยการทำทรีทเมนต์ต่างๆ ที่การันตีด้วยผู้ใช้บริการจำนวนมาก และจากกระแสตอบรับที่ดีเกินคาด ทางคุณหมอยังได้เตรียมแผนการเปิดสาขาใหม่ที่กรุงเทพในเร็วๆนี้ และล่าสุดขอตอกย้ำความปังของคลินิก ด้วยการคว้ารางวัลใหญ่แห่งปี Top Beauty Award 2022 รางวัลสำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจเพื่อสุขภาพและผลิตภัณฑ์เพื่อความงามยอดเยี่ยมแห่งปี จากกลุ่มสหการอุตสาหกรรมภาคเอเชีย โดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี ซึ่งจัดไปเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมา ณ ห้องบอลรูมโรงแรมอมรีดอนเมืองแอร์พอร์ตกรุงเทพ
ค่ะก็ชื่อแพทย์หญิงเนสซี่เกิดศิลป์นะคะ
วันนี้ได้รับรางวัล Top Beauty Award รู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็รู้สึกภูมิใจค่ะเพราะว่ารางวัลนี้ก็แบบผ่านการฝึกฝนมาพอสมควรค่ะ
อยากให้พูดถึงธุรกิจที่ทำหน่อยค่ะ
อ๋อก็เป็น Dr.Nessy Clinic นะคะก็ทำแบบธุรกิจแบบว่าเน้นปรับรูปหน้าแล้วก็ทำให้ลูกค้าหรือว่าคนไข้เนี่ยสวยมากขึ้นแล้วก็ได้รับผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องผ่านอย.ค่ะก็จะเป็นแบบโบท็อกซ์ร้อยไหมฟิลเลอร์ Ultraformer อะไรอย่างเงี้ยค่ะทางเราก็จะเน้นในเรื่องของการร้อยไหมนะคะถ้าสมมติว่าใครๆที่แบบว่าไปที่นู่นไปที่นี่มาแล้วแบบว่าร้อยไหมแล้วไม่ยกอะค่ะที่เราอะค่ะก็จะเป็นแบบว่ารับประกันว่าร้อยไหมยกทุกเคสแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงทุกเคสค่ะ
เหมือนกับเอานวัตกรรมมาใช้กับที่คลินิกเลยใช่ไหม่คะ
ใช ใช่ค่ะเป็นนวัตกรรมเป็นเทคนิคชื่อว่า Triple Thread ค่ะก็จะช่วยทำให้แบบว่าร้อยไหมยกขึ้นแล้วก็สามารถแบบเปลี่ยนแปลงลดอายุ5ปี10ปีได้หลังจากทำไปประมาณ2-3สัปดาห์
กระแสตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับที่มาใช้บริการ
ดีมากเลยค่ะแบบว่าค่อนข้างดีแบบว่าmargin ก็เติบโตไปประมาณแบบ100%ได้เลยค่ะ
พูดถึงเทรนด์หน่อยได้ไหมคะในเรื่องของปีนี้ค่ะในเรื่องของการเวชกรรมศัลยกรรมกับวงการอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เทรนด์ปีนี้ที่กำลังมาแรงก็เป็นร้อยไหม Foxy Eye ค่ะที่กำลังมาแรงก็ถ้าเกิดสมมติว่าเปิดประเทศอาจจะได้ลูกค้าจากต่างชาติขึ้นมาเยอะก็ได้ค่ะ
สถานการณ์โควิดได้รับผลกระทบไหมคะ
ถ้าพูดตามตรงก็คือถ้าต่างจังหวัดไม่ได้รับผลกระทบค่ะแต่ถ้าสมมติว่าในกรุงเทพก็ได้รับผลกระทบพอสมควรนะคะ
อย่างตัวเรามีการรับมือกับสถานการณ์โควิดแล้วก็มีการปรับกลยุทธ์อย่างไรให้กับลูกค้าคะ
ก็ปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับโควิดค่ะก็อาจจะมีการแบบลดราคาค่ะแต่ว่าในเรื่องของคุณภาพก็ยังเท่าเดิมเพราะว่าเราเข้าใจว่า budget ของลูกค้าหรือ budget ของคนไข้ลดลงค่ะ
แน่นอนอยากให้ฝากโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณผู้ชมที่สนใจในเรื่องของการดูแลอยากปรับรูปหน้าอยากร้อยไหมอยากฉีดโบท็อกซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะร้อยไหมมิ้นท์นะคะก็4เส้นจะอยู่ที่ประมาณ25,000ไหมมิ้นท์เป็นไหมอิตาลีนะคะแล้วก็ผ่านการรับรองจากอย.ไทยแล้วก็อย.อิตาลีแล้วก็อย.ต่างประเทศค่ะไงก็ฝากด้วยนะคะ
โอเคค่ะ